กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวมนะคะ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องแอดมินวางไว้ตรงนี้นะคะ ผ้าขนหนูผืนเล็กเปียกนะคะ พี่น้องแล้วไปโดนกระดาษดูพี่น้อง โอ้ยโพดโพบงโมสมโอนะคะ หายหมดตัวเลขดูสิ เปียกมาถึงนี่เลยนะคะ งึดหลายพี่น้อง เราก็มาสรุปแนวทางกันนะคะ แนวทางเข้านะคะ20นะคะ แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ หลุดไปนะคะ สายวิ่งตารางกำลังวันเข้านะคะ1ส่วนล่างนะคะ0เนาะพี่น้อง81นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุดเอา31มาพี่น้อง ล่างนะคะ82นะคะ82 82ก็หลุดไปนะคะ2มานะคะ99นะคะก็มานะคะ99ส่วน17นะคะก็หลุดไปนะคะ17 74มีไหมเอ่ย74 74หลุดไปนะคะ70นะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ ได้เฮกันมากเลยนะคะ ในกลุ่มนะแอดมินไปฟันให้เขานะคะ ไปซีแขวให้เขานะคะว่าระวัง VIP นะคะ70นะคะชอบมากมาจริงๆนะคะ07โพดโพบุงโมสมโอนะคะ23นะคะก็หลุดไปสรุปแล้วเข้า2นอยนะคะ ใครอยากเข้า Line ID นะคะ อยู่นี่นะคะ แอดมาได้นะคะ Line ID นะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะคะเนาะ แอดมาได้นะคะ ก็มี พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ก็ตอนนี้ก็30 คนแล้วเนาะ แอดมินรับแค่50 คนนะคะแอดมินรับไม่เยอะนะ แล้วเมื่อวานนี้ตัวเลขก็เข้าแบบจำมิดจำสุดสุดซอยนะคะ30 คนแล้วนะคะแอดมินรับ50 คนนะคะ อีก 20 คนเท่านั้นนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลขที่แอดมินเจาะไปนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็มานะคะ มาเน้นๆนะคะ แล้วก็จะมีแนวทางธูปให้เนาะ ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ID นะคะ แอดมาได้นะจ๊ะ ID ของแอดมินนะคะ โพดโพบงโมสมโอนะคะ ตัวเลขหน้าช่องกับในห้องนะคะจะต่างกันนะคะแอดมินให้ต่างกันนะคะ ส่วนหุ้นนะคะก็มีนะ หุ้นเช้าบ่ายเย็นนะคะแอดมินลงให้นะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นหุ้นเช้านะคะ หุ้นเช้านะคะ อันนี้จะเป็นหุ้นเช้านะคะ หุ้นเช้าหุ้นบ่ายนะ หุ้นบ่ายยังไม่ได้ลงให้นะคะ ตอนนี้ก็ลุ้นเช้าก่อนนะคะ ส่วนสามรัฐนะคะสามรัฐไปถึงดาวอังคารเราก็มีให้นะคะ พี่น้องนะ บางวันก็เข้าสุดซอยนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เราก็มารับชมนะคะ ของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 มี 0 มี 1 มี 9 มี 5 นะคะ แล้วก็ 4 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 8 นะพี่น้อง 8 กับ 1 นะคะ 8 กับ 1 นะคะ แต่แอดมินก็จะเจาะไปเลยนะคะ เนาะเพราะว่าแอดมินก็ออกมาทำงานแล้วนะคะเมื่อคืนรู้สึกแบบเหนื่อยๆมากเลยนะคะ ของลงเลยไม่ได้ขึ้นเวทีไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะขึ้นนะคะ คืนนี้จะขึ้นนะ เพราะวันนี้ของไม่ลงนะคะพรุ่งนี้ เนาะ คืนนี้แอดมินจะ สำหรับเด่น 8 นะคะ เด่น 8 ก็จะมีนะคะ 8338 นะคะ 8998 นะคะ เอา 86 ไปด้วยนะ 86 ไม่แน่นะ อาจจะมา 86 ก็ได้นะคะ 8118 นะคะ แล้วก็ 8228 นะคะ ส่วนเด่น 1 นะคะ ก็จะมี 5115 7117 นะคะ 3773 นะคะ 3993 นะคะ 36 ไปด้วยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ เด่น 1 ก็ 2 คู่นะคะพี่น้องเงินหลาย ชุดกันนะคะก็จะมี 5335 9559 นะคะ 4224 7227 นะคะ 63 36เอาแล้วพี่น้องโอ้ย นี่63 36อยู่นี่นะคะเมาตัวเลขแล้วนะคะ54 45นะคะ ก็จะเป็น9449เนาะพี่น้อง ส่วนเบิ้ลนะคะก็จะมี88 33 99นะคะแล้วก็จะเป็น44นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น83 96 86 89นะคะ จะเป็น53 54นะคะ5คู่นะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ใครอยากแอดไลน์ ID ก็ได้นะคะพี่น้องแอดมาได้เลยจ้า ของเรา สนับสนุนช่องนะคะไม่แพงนะคะแต่ว่า แนวทางได้แน่นอนนะคะแอดมินการันตีให้นะคะเข้ามาแล้วนะคะก็ได้กันทุกคนนะคะได้เฮกันทุกคนนะคะ ได้เฮตั้งแต่เช้าไปถึงบ่ายแล้วไปถึงนอยเลยนะคะพี่น้องอย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะแอดมินรับแค่50ท่านนั้นเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็มี30แล้วนะคะ แอดมินรับแค่50คนเท่านั้นนะคะแอดมินจะไม่รับเยอะนะคะพี่น้อง โอเคนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า